ยังก็จริงๆอยู่พี่ขวัญนั่น พี่น้องปุ่นปุ่นปุ่น ปลาซิว
คุณแม่ คุณ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันนาทียี่สิบสองจ้ะพี่น้อง
วันนี้เฮาก็มา ใส่ตุ่มคือเก่าเนาะ
แม่นมาใส่ตุ่มจ้ะ
พิกัดก็ขึ้นวัดภูพระลานสูง
อำเภอนาช่วยจังหวัดอุบลจ้ะ มาใส่ตุ่มกลางเว้นมึงเนาะ
แม่น
เอาสิมานบ่มื้อนี้พี่น้องบ่ได้มาน ขึ้นเขามาหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น
เหตุการณ์กับแถวบ้านยายกรกับปกติดีจ้ะพี่น้องบ่มีเสียงหยังเนาะ
แม่น
ไป
ไป ย่าง ใส่น้ำหวยน้ำหองนี่ล่ะ
มันก็จะคอนเอาไปใส่ น้ำพอในทางทางอยู่ ก็ใส่สูตรกันน้ำ ใส่ไปละ แปดหลัง
มาเอามา
ไปอีกบ่
ถามมา คุณละไปลาถ่ายคุณละบาท
บ่ ไป เอามาสิบหาหลังจ้ะพี่น้อง ยังอยู่หาหลัง มันเคยมานปลาไหลเด้แถวนี้
อันนี้บ่เขาเปิด
เดี๋ยวแต่ ใส่ใส่ก็ใส่ บานกลางคืนมากุ้งได้บานนี้เนาะ สุปีว่าเคยมาใส่กุ้ง ผักน้ำมันมีหยอดบ้างผักน้ำ อื้อหือตัวผักน้ำใหญ่เห็น มันมีหยอด หยอดมันแก่
เนาะ
มันก็ใส่ไก่กันเลย พูดว่าไม่ใช่
ที่ถามหลังพอดีจะใส่
ใส่ใส่ คนแล้วพูดมอง พูดมองเสีย
นี่ละแค่นี้หลังนึง
ใส่อยู่นั่น
เนาะงาม
หาหยอดหนึ่ง
เอามาใส่หูแล้ว
อืมเอาใส่ที่มันไต่กันโผด เป็นยังก่อนเรา เราใส่เราใส่แล้วล่ะเดือนสองสามหลัง จังมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้อง อาสิสูบสิมานบ่ บ่ได้มา หาใส่ตุ่มโดนเติบล่ะ เอาถึงเวลาแล้วพี่น้อง ชั่วโมงกว่าล่ะ
นี่
อย่า
ถือที่ตัวหลัง
ยามตุ่มกันบานนี่
มามามา หลังแรกแหกมานพี่น้อง
ล้างแหลกล้างแหลก
ได้สูตรใหม่ได้สูตรใหม่
เออ ได้สุดใหม่
กำลัง กำลังอันห่าวกำลังปวด เพราะได้สูตรกันน้ำ
มันสิบ่หนาวบ่
หลังแรกแหกมานมานเด้อ
ยกขึ้น เออยกขึ้นเบิ่ง
เอา
ยังคือติ่งๆอยู่พญาขวัญนั่น พี่น้องปุ่นปุ่นปุ่น ปลาซิว
มันดุดมันสิออก
บ่ กุ้งบ่นั่น
สิ
ปลาซิว
คัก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 ว่านี่
กุ้งมีบ่กุ้งก็มีตัวละ
จักมีบ่มีละ
กุ้งไปก่อย โอ้ยปลาซิวคือคักแท้ โอนโตนเลย
คักคักคักว่านี่
โอ้โอ้ปลาซิวเขา
พูด เบิ่งเอา
โอ้
เฮ็ดโอโตเลยปลาซิวเขา กับปลาขาวเห็นบ่ เคาะน้ำออกก่อน พูด
เออโอ้ยคุณ ตัวงามเลย
เบิ่งแหน่หลังแหลก
ตั้งแหลกแหงมันจ้ะ เอา
เอา
ใส่
โอ้ย
โอ้ย
โอนโต้นเลยบาน
โอนโตนเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
มันมันมัน
โอ้
พูดมึงแน่เลย พูด รู้กุ้งก็มีเนาะ
อืมกุ้งก็มีก่อยกุ้งแล้ว
โอ้ยคักแท้
อืม
หลังเดียวเด้นี่ ถ้าถือคู่หลังเนี่ยนั่นมันสิเครื่องตาผมบ่ ใช่ล่ะ
เอากล่องนี้ก่อนดิ
ผม
มันสิหนัก
ไป ไปรุ่นหลังที่สอง
อันนี้ตัวหนึ่ง ไป
ก้อยกุ้งแล้วบัด
หลังที่สอง
เอา
นี่คือเก้านั่นคนโตนทุกคน กุ้งบ่
กุ้งตัวนี้
โอ้ตัวนี้กุ้งเขา เอา
กุ้ง
กุ้งบ่นี่
กุ้งกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งกุ้งตัวบักใหญ่เลย ถือว่าหมานอยู่
เอา มาถามพยากรณ์อยู่ผีมันสั่นแห้งแถวน่ะ ถือบ่ อุ้ย ปลาเอียงก็สวดๆอยู่พุ่น
ปลาซิว
ตัวซิ่วเขาเนาะ
ปลาซิวทั้งกุ้งโอ้ยกุ้ง นี่เขาหัวมันนำไข่เนาะ
อามาอยู่
บ่
อืม
ก้อย นี่หลังหนึ่ง นี่ตีหลัง
โอนตัวด้วยตัวนี้ อู้เฮียเฮียเฮียมันหลุดลงมันขาดนั่นมันขาดมันขาด
โอ้ มันขาดตัวนี้
นั่นดิมันไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
กุ้งก็คัก
เฮียลงมาทางเสียวอยู่
อืม
อ่ะเบิดละ
กุ้ง ไหลลงจนเบิด ยังแต่กุ้ง เอาไปสอม ไปซิวเขา
โอ้ปลาซิวเขาตัวงาม เนาะ ปิ่งสดๆเนาะ
เบิ่งลัง
ล้างเงินเบื้องบาน
มันหาหมองหาใจบ่ได้มันยืนอิดยืนอิดอยู่
สวดๆด้วยพี่น้อง ไปป้าป้าป้า ปลาคอปลาคอ
โอ้ โห
ปลาคอกัง ตัวหนึ่ง
โอ้ย
ปลาซิวบานนี้
ทั้งกุ้งทั้งอันนี้มึง
เออหันมาทางพี่นี่
กุ้ง
ตามตาเออ
กุ้งว่ามันอันหลายเติบเลยนั่นกุ้ง กุ้ง
นี่เด้อ
พูด พูด
ฝรั่งสี่หลัง
กุ้งลายได้นี่
นี่สี่หลังที่แหละพี่น้อง เหลียวแรงไอ้เด้นี่เนาะพุ่นน่ะ
แล้วแล้ว
ตุ่มสี่หลังนี่ เอามาทั้งเขานี่หากินง่ายอยู่ เอาต่อบัน
ไป
หลังนี่ไก่ๆ เอาตอนนี้บาน
หลังเขาได้ล่ะ
หลังที่หา
เออ มันมีกิลีแท้ กุ้งว่า
กุ้งหันมิด น่ะ
กุ้ง
กุ้งกุ้ง มันคือกุ้งมันสิมิด
อุ้ยมันขาดตัวนี่
อุ้ยขาดขาดบางใหญ่นึงคุณ อันนี้มันมิด
อืม มาใส่เอามาดูจะไปแปลน
อันนี้มันมิดดิ อันบ่ขาดกระปูกาดกระปูนี่แต่ว่ากลางคืนกลางเว้นบ่คือบ่เห็นโตมันว่ะ
ปูอันนั้น ปูหินกัด เอาไปสอมก่อนนะ
อืม ปูกัด ไปทางนี้บานนี่ทางนี้ต่อเลย
เอามาลัง นี่ก็มี
เออเอียงเอียงไว้ ปูนโอ้ยอ่อนโตนเลยปุ่น ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว โอ้ยกุ้งหลายเนาะ
เออ
โอ้ยกุ้ง ปุ่น อ่อนโตนเลยพุ่นน่ะ
โอ้โห
กุ้งคักแห้ง ห้องนี่เนาะ สุดยอดกุ้งเลยพี่น้องห้องนี้ ปลาซิวเขากุ้ง
กุ้งภูเขา
อืม
มันจะเป็นตัวดำๆเนาะ
อืม
อีกหลังหนึ่ง
ไปต่อเลยลังน่ะเอามาพี่ย่างไปให้ เอาลังให้มัน
ใส่เลิกแน่ได้
เอาสิเอาเอียนบ่ถือบ่ถือน้ำขึ้นขึ้นขึ้นบ่ ระวังมันอันนี้เงี้ยงๆไว้ เพราะว่าอัน พูนเฮ็ดอ่อนต้นอยู่ตัวพูน
จักปลาซิวเขาว่าจักกุ้ง
กุ้งเนาะ
โอ้ยโอ้โหเนาะ
กุ้งหลายเด้น้องห้องนี่ โอ้ย มันจะแบบพี่น้องพูน
ตัวนี้บ่ขาดนี่
อืม
ผมก็
ปนตัวเลย
พูด
พูน โอ้ย ส่งไปรุด เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมปูหินทีละ กัดตุ่ม
ปูหินกัด เอา กระปูได้บ่เห็นเดียวเห็นอยู่นั่น
ปูหินบ่ เอามาเด้อ
ก็เดียวเดียวเห็นตัวปลาอยู่ ระวังแต่มันขาดเท่านั้น สวดสวดเลย
โอ้ยกู
กุ้งกุ้งโอ้ยกุ้ง กุ้งหลายแห่ง น้องอืม
โน่
เอาตุ่มเพ่บาน ตุ่มโกงเลย กระปูได้ไปกินกินกับเขา
กำลังกำลังได้กับปูเนาะ
อืม
ปูน ปูนโอ้ยกุ้งมึงเนี่ยทีหลัง
อืม นี่โอ้ยกุ้งลายเตือบอยู่ได้นี่เนาะ
อืม กระปูมี ตัวหน่อยเนาะ จีกิน
เอา
ก็มี
ก็มีจิรีแท้ คุณอ่ะ กุ้ง
กุ้งปลาซิว
กุ้งสุดยอดเลย
กุ้ง
ใส่มุกบ่
ใส่มก เป็นหลอดตา
มันขาด ห้อยขาดโอ้ยห้อยขาดกระปูมันก็ไปแล้วตัวนี้ กระปูว่างกินจนไปละ
ตัวนี้มัน
โอ้ปลาซิวตัวนี้นี่
อืม ดูหน้าหน้าเนาะ
ต้องเอาอันหม้อใส่จังสิได้ตัวงาม เนาะ ได้หลายเติบเลยได้พี่น้องจ้ะนะ ขาวจูนเพลินเลย
มันก็ตาใหญ่เนาะ
ตาใหญ่หนึ่ง
อยู่บนหน้าล่างนี่เขาเงียบ
มิดบ่
อืม
นี่ดิ ปลาซิว
โอ้ขาด พ่อมันออกดอก
ตุ่มขาติ
เออมันกัดปูอันนี้กัด
ปูหิน
ปูหินกัด
อู้จงโปงอยู่เนาะ แต่ว่าเกิดกุ้งก็ยังยังอยู่นะยังเดียวเห็นตกกุ้งอยู่ กระปูนี่สำคัญจ้ะพี่น้องกัดตุ่ม มันกัดไปกินโครงไก่นะ
ปูหินสำคัญ
อืม
ที่เราหูจางปางเลย
กุ้งตัวใสเนาะ กุ้งตัวบ่ดำปานใดเนาะ ก็กุ้งบานแห้งเนาะ
นั่งอยู่ตัวนี้
เอาตัวนี้เลยบัน
โอ้ลายเติบไปเลย
อืมได้หลายตัวเลย
นี่นี่ละ
ขึ้นหาหลัง เป็นยังไงลังน่ะ
คือคือ
ถือกี่บ่
กุ้งก็ไปซิ่ว
เออกุ้งกับปลาซิว
เห็นบ่
เห็นอยู่ กุ้งนี่โอเคเลยนะกุ้ง
ครับครับ
กุ้งตัวบ่ดำปานใดจ้ะพี่น้องตัวไซส์งาม คือกุ้งบานแห้งเนาะ
นี่
ปูหิน
โอ้ปลาอีดนี่ ปลาอีดบอกเขาว่าเอิญ มกแสบเลย เบิดใหญ่สำนีที่ปลาเนี่ย
บ่ ก็ถือว่ามานี่หรอกเนาะ
โอ้ยังอีกอยู่
บักหลาย
สี่หลังหาหลัง
ปลาย่างก็บ่ได้เอามา เป็นเหมือนเหมือด เหมือดน้ำมาจ้ะ
บ่มันบ่
บ่มีปลาคอกลางปลาหยังเนาะ ส่วนมากมีกุ้งกับกับปลาซิว
กุ้งก็บ่ซิว
เอียนคือบ่ถือเอียนอื่นถึงคืนบ่เอียน โอ้ปลาซิวเอากุ้งเนาะสุดยอดเลยเนาะ
ครับที่ละ
นะ นี่ที่เราพี่น้องกุ้งคุณ
ครับ
ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
ซิ่วเขา
คุณเดียวคุณ
เห็นบ่ โอ้โตนเลย ถือว่าหมานเด้ทำนี่
มาแล้วเนาะ
มันที่ไหนในตา
ตาเป็นไงเนาะ
ไปซิ่วเขา
อืม
แต่ละหลัง ถือว่าบ่ผิดหวัง ตามที่กินน้อยใหญ่เนาะ
แม่น ยังขาวๆคนนี้ก่อนนะ
อืม
โอ้ยเราเป็นเอียนนะ อุ้ย งูตัวนี้
ตาย
คุณโอ้ย
ว่าตาย
มันตาย
หายใจบ่ได้
งูอีหยังล่ะ มันไปก่อนมีก่อนจับเลยตัวนี้
งูปลางูอะไร
มันตายอยู่ ตายแล้วพอ
มันสิเขาไปกินปลา
ตุบไง
อุ้ย
มันกินปลาที่ไหน
กินปลาจนอิ่มทิมเอาทิมที่ทิมไปทั้งปุ่นเอาไปทั้งวีทั้งวีทั้งปุ่น
อู้พี่กันถึงพอ
พี่ขึ้นเทิงก็ได้ เอาจับไปเนี่ยครับ อุ้ยปลาก็ได้ปลาก็ถือหลายตัวนี้
อู้ป
คุณน่ะ
พูดมึงที่เรามึงกินปลา
อุ้ยกินปลาจนอิ่ม
ท้องขึ้นมาเนี่ย
มันตายได้นี่ อุ้ย ล้างนี่เนาะ
ขนาด ถืองูนะเอางูทิ้งแล้วมัน โอ้ย
โอ้ตัวได้ล้างนี่ โอ้ยอย่าไปร้ายนะ
หลายเติบไปเลย
ได้ร้ายเลยเนาะ คุณน่ะ
ก่อยกุ้งแล้ว
คอยกุนละกินแรงคุณน่ะ แล้วอีกสองหลังสุดท้าย
ก็บิดแค่
สวดสวด โอ้ย กุ้งบ่
อือกุ้ง
กุ้งกุ้งผักแท้
ทั้งกุ้งทั้งปลา
สวดสวดเลย คุณ
พูด
โอนโตนเลยพี่น้อง
คือคักแท้บาน
ผักแท้
พูด ถือว่าถือได้นี่ถือคักขนาดได้นี่
มันจะได้เป็นถ้วยมัน
พูด
เนาะ
ที่เราพูด พูด
ว่าใส่มกป่านนี้
โอ้โห พูดยั่งอยู่ตัวนี้
บ่
ปลาเนี่ย
ปลาบ่ปลาเอียน เอียนออกกลางคืนนะเอียน
ออกกลางคืนแล้วเนาะ
อืม ว่าจะใส่เอาเอียนก็บ่ถือ
เอาเว้นมันบ่ออกเรื่องเอียน
เบิ่งน้ำทางทางทางกัน คลองน้ำที่พี่น้องแบบหกเลย
หัวสุดท้าย
ทางสุดท้าย มาเอายกมาพี่ ยกมาพี่ก็ได้ ถือคือเก่าน่ะถือสวดคือเก่า ปลาซิวกับกุ้ง ปลาคอปลาค่อยมีปลาคอกับปลานี่ ตั้งหมองก็มีปลาดุกได้พี่น้อง เป็นบางโอ้ยตัวนี้ก็อ่อนโตนอยู่พุ่นนะ
โอ้ โอ้ต้นคือเก่า
วาด
พุ่นถอยไปพุ่นถอยไปพุ่น
กับกุ้งบาเนี่ย
โอ้ เห็นบ่
โอ้ยเห็นอยู่
ขาแข้ง
โอ้ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
เกือบเครื่องตาตาบักใหญ่
เกือบ แม่นอยู่พี่น้องโอ้ยพุ่นนะ เกี่ยวเครื่องตา
พุ่น ได้อะบาดนี้ คือคักแต่ พุ่น
นี่ตัวนี้ก็ตาก็ได้ ไปเลือกกุ้งออก
ได้ถ้วยหน่อยหนึงพุ่นได้นี่
ไปก็ไก่ โอ้ย ใส่ปีงเลยนี่ ใส่มุก
กุ้ง
นะ ขากแห้ง
มาหมานได้หมดนี่
มานแล้วเนาะนะ ปูนพี่น้องด้วยนะ
เฮ็ดโอนโตนเลยเนาะ
อืมโอ้ยเกี่ยวเครื่องตา
มานมานมาน
เครื่องตาบักใหญ่ได้นี่
ไปบาน
พี่น้องมาสรุปยอดใดยอดมันจ้ะ
อย่างเงี้ย
คุณ
เอาสาวบ่
คุณ
พูน
ที่ละกุ้ง สุดยอดแห่งกุ้ง
บ่จักกุ้งบ่จักปลาซิวเขาเนาะ
แม่นคุณนะ ในร้ายอีหลีจ้ะพี่น้องคุณนะ พุ่น เก็บเครื่องตาใหญ่จ้ะ
โอ้ย
ที่ได้เลือกออกกุ้งต่างหากนะ
เอาเอา มานมาน เฮาก็สิได้ตองขึ้นเนาะ
แม่นค่ะมาลุ้นกลางคืนต่อจ้ะพี่น้องอีกคลิป
คลิป
คลิปสองจ้ะ ถ่ายตอนใส่หมวกเนาะป่านนี้เขาจะใส่หมวกแต่ว่าตุ่มเขาก็ใส่น้ำเพื่อกัน
แม่นที่
จังถามมาเวิงเนาะ
มาสรุปยามมื้อเช้าเนาะ
แม่นสิโศกสิมานบ่ กลางคืนเฮาใส่มันสิถือบ่เนาะ
แม่น
มันสิถือปลาใหญ่บ่จ้ะพี่น้องใส่
แต่ว่ามองเฮากับปีกายมันก็ถือกอยู่เนาะ
แม่นใส่
แต่ว่าปีนี้จักจังใดปีนี้
ม่อนหูเนาะ
แม่น
ถ้าลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพอกันไหมจ้า ต่อคลิปสองเนาะ
ก็ แม่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมเนาะ
แม่นจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า